ฝนหลวง หรือพระราชดำริฝนหลวง คือโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงคิดค้นขึ้นเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งในประเทศไทย ทรงมีพระราชดำริครั้งแรกในปี พ.ศ. 2498 เมื่อเสด็จไปเยี่ยมประชาชนในภาคอีสานแล้วพบว่าขาดแคลนน้ำอย่างหนัก พระองค์จึงทรงศึกษาวิธีการทำฝนเทียมจากต่างประเทศ และพัฒนาขึ้นให้เหมาะกับภูมิประเทศไทย ปี พ.ศ. 2512 ได้มีการทดลองขึ้นบินโปรยสารเคมีเพื่อกระตุ้นให้เกิดเมฆฝนเป็นครั้งแรก และประสบความสำเร็จ จึงเกิดเป็นโครงการฝนหลวงที่ใช้สารต่างๆ เช่น เกลือแร่ แคลเซียมคลอไรด์ และยูเรีย เพื่อเร่งให้เกิดความชื้นและตกเป็นฝน ช่วยบรรเทาภัยแล้ง แก้ปัญหาน้ำท่วม และใช้ประโยชน์ในด้านเกษตรมาจนถึงปัจจุบัน โครงการนี้ยังได้รับการยอมรับระดับนานาชาติด้วยครับ
ปัญหาที่ทำให้ต้องมีการทำฝนหลวงหลัก ๆ คือ 1. ภัยแล้ง ประเทศไทยมีฤดูแล้งที่ยาวนาน ทำให้พื้นที่เกษตรขาดน้ำ ฝนหลวงช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่าง ๆ 2. การกระจายน้ำไม่ทั่วถึง บางพื้นที่มีฝนตกมาก บางพื้นที่มีฝนตกน้อย การทำฝนหลวงช่วยทำให้ฝนตกตรงตามพื้นที่ที่ต้องการ เช่น พื้นที่เกษตรสำคัญ 3. ผลกระทบต่อเกษตรกร เกษตรกรได้รับผลกระทบจากฝนแล้ง ทำให้ผลผลิตเสียหาย ฝนหลวงช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนี้ 4. ไฟป่าและหมอกควัน ในช่วงหน้าแล้ง ไฟป่าและหมอกควันร้ายแรง ทำให้ฝนหลวงช่วยลดฝุ่นควันในอากาศได้ 5. ปัญหาน้ำไม่พอใช้ในเมือง นอกจากภาคเกษตรแล้ว ระบบประปาในเมืองก็ขาดแคลนน้ำในบางปี ฝนหลวงจึงช่วยเพิ่มแหล่งน้ำต้น
ตอนก่อกวน ใช้เครื่องบินโปรยสารเคมี เช่น แคลเซียมคลอไรด์ หรือเกลือแกง ลงในชั้นบรรยากาศที่มีเมฆอุ่น สารที่ใช้ แคลเซียมคลอไรด์ เกลือแกง สารเหล่านี้ช่วยดูดซับความชื้นในอากาศ ทำให้ไอน้ำเริ่มรวมตัวเป็นหยดน้ำขนาดเล็ก และเริ่มก่อตัวเป็นเมฆ
2. ขั้นตอนเลี้ยงเมฆ เมื่อเมฆเริ่มก่อตัวมากขึ้น จะโปรยสาร เช่น ยูเรีย หรือแอมโมเนียไนเตรต แอมโมเนียไนเตรต สารเหล่านี้มีคุณสมบัติดูดน้ำและเพิ่มมวลในเมฆ ช่วยให้หยดน้ำในเมฆมีโอกาสชนกันและรวมตัวเป็นหยดใหญ่
3. ขั้นตอนโจมตี ใช้สารประกอบเย็น เช่น น้ำแข็งแห้งหรือซิลเวอร์ไอโอไดด์ โปรยลงในพื้นที่ที่มีเมฆหนา ซิลเวอร์ไอโอไดด์ หรือน้ำแข็งแห้ง สารเหล่านี้ช่วยทำให้เมฆเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว หรือปล่อยอนุภาคที่เป็นแกนกลางให้หยดน้ำเกาะตัวกันจนหนาพอจะตกลงมาเป็นฝนจริง
ประโยชน์ของฝนหลวง ช่วยเพิ่มน้ำฝนให้แก่พื้นที่เกษตรและแหล่งน้ำ เช่น เขื่อน อ่างเก็บน้ำ แก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ขาดแคลนน้ำ ลดโอกาสเกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าแห้งแล้ง ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 และมลพิษในอากาศ ส่งเสริมระบบนิเวศให้กลับมาสมดุลโดยเฉพาะในพื้นที่ป่า สนับสนุนการผลิตทางการเกษตร ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ เป็นการสร้างน้ำใช้อุปโภคบริโภคในพื้นที่ห่างไกล เสริมสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำของประเทศ